ตัวนี้น่าจะมีสิบ เกือบสิบกิโลครับ ใหญ่ ครับดูครับ
ก็นะครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็ มีโอกาสนะครับได้ออกมาตกปลาชายฝั่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันที่แหลมประทับนะครับขนอมนะครับผม ก็ วันนี้ก็ตั้งใจจะมาตกปลาเก๋าปลากระพงนะครับ ก็ รอเวลานะครับเผื่อจะมีปลาสากเข้ามาเล่นลูกปลาบ้างนะครับผมก็ เดี๋ยวก็ลองไล่ตีหากันดูนะครับว่าวันนี้เราจะมีปลาอะไร มาให้ท่านผู้ชมดูบ้างนะครับผมก็ติดตามรับชมกันนะครับผม
โอ้ย โอ้ยหลุด หลุดหรือย้อนย้อนย้อนเลย สากใหญ่ครับ โหโคตรใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ จะได้ตัวหรือเปล่าติดอยู่ตาเดียว ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มาก กับทูลิเตอร์ ใหญ่ โคตรใหญ่ครับตัวนี้ ตัวนี้มี หกเจ็ดโลได้แน่นอน อือหืออือหือ เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่มี gripper อย่างใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ยโคตรหนัก โอ้โหไอ้สากโคตรใหญ่ครับตัวนี้ น่าจะมี เกือบสิบ ตัวนี้น่าจะมีเกือบสิบ โอ้ย โหย ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเอาเองครับ ดูหัวครับ โอ้โห น่าจะมีเกือบสิบโลครับตัวนี้ โอ้ยกับตัวลิตเตอร์ ลิตแมนสิบยี่ห้า โอ้ยเจ็ดหกสองนะครับผม โอ้โหวิ่งแบบไม่ได้ ช็อตกัด โหไม่มีคนถ่ายรูปให้ด้วย ยังใหญ่ครับตื่นเต้นมากเลย ดูครับรองเท้าเนี่ยเทียบกับรองเท้าตอนนี้มันอยู่ในในหลุมนะครับ น่าจะมี สิบโลอ่ะผมว่าน่าจะมีนะสิบโล โอ้ ตัวนี้น่าจะมีสิบ เกือบสิบกิโลครับ ใหญ่ ดูครับ สับให้อยู่สับให้อยู่ครับสับให้อยู่ครับสับให้อยู่ครับ ให้อยู่ครับ สับให้อยู่ครับ โห แต่ละตัว แต่ละตัว ตัวนี้ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ครับ แต่เล็กกว่าตัวแรก เรียบร้อย อีกหนึ่งแต้ม ติดนิดเดียว นะ ตัวนี้ติดนิดเดียว ติดนิดเดียวปุ๊บเชือกขาด หนึ่งแต้ม นะ โอ้ยเหี้ยมัด มัดลูดครับ ตัวนี้กินป๊อป ป๊อปครับผม ใหญ่ครับ
อ่ะนะครับตอนนี้มันก็เริ่มเงียบนะครับผมก็ ลองเปลี่ยนมาเป็นเหยื่อปลั๊กดูนะครับขนาดสิบแปดเซนนะครับผมเป็นปลั๊กทรงยาวๆนะครับ ก็ มีหวังทั้งปลาเก๋าปลากระพงนะครับรวมถึงปลาสากด้วยนะครับผมก็ ลองเปลี่ยนดูนะครับหลายๆ action นะครับเพราะว่า ตอนนี้คลื่นมันก็เริ่มที่จะแรงนะครับผมเราก็ลองมาเปลี่ยนเป็นตีปลั๊กกันดูบ้างนะครับ
โดน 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 กัดปลั๊กครับผม ตัวนี้ไม่ใหญ่ แต่ก็ใหญ่ แรงดีครับตัวนี้ ไซส์ก็ สามสี่โล เปรียวมาก โอ้โหใหญ่อยู่ครับ ก็เท่าๆกับตัวที่สองเมื่อกี้ นะ แต้มนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ สี่โลน่าจะได้ครับตัวนี้ สี่โลครับ เดี๋ยวผมเอาไปขึ้นไปถ่ายทีหนึ่ง นะ คาริสแมนเจ็ดหกสองนะครับผมสิบยี่ห้านะครับผมสาย ANLure Blackpepperlite นะครับ saltwater ที่สอง สบายนะครับ นะครับก็การปิดชีพปลานะครับปลาชายฝั่งอย่างนี้นะครับพื้นที่มีจำกัดนะครับนี่นะครับ แทงเลย แทงกระบาล นะเรียบร้อยครับ
ร้อยครับผม
อย่าหลุดนะ หมดไม่หมดรอบนี้หมดไม่หมด ติดแน่นอยู่ครับ กลัวจะโดนหินอย่างเดียว แล้วดูไซส์ครับแต่ละตัวนี้ อื้อหือ เออ ตัวนี้ก็อย่างใหญ่ ตัวนี้ก็มีห้าโลอะนะ กัดทัวริสเตอร์นะครับผม โห เคาะเพลินๆเลย นะ โอเคครับผมแต้มที่สี่ แต้มที่ห้ากับพงขาวขาดไปตัวหนึ่ง
นะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับทริป ตกปลาชายฝั่งนะครับ มีเวลาอยู่ประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงนะครับ ออกมาตกปลานะครับชายฝั่ง วันนี้ก็ ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ เรามาแล้วมาเจอฝูงปลาสากพอดีนะครับ ก็ถือว่า สนุกไปนะครับวันนี้ ก็ นะครับ ได้มาทั้งหมดสี่ตัวนะครับ สี่แต้มนะครับผมเป็นปลาสากนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ถือว่าใหญ่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเกิดเป็นงานชายฝั่งเนี่ยปลาสากไซส์นี้นะครับ ก็น้ำหนัก ที่คาดคะเนไว้ก็น่าจะ เกือบสิบกิโลนะครับ แต่ละตัวนะครับผมก็สวัสดีนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ